คือ ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับ ปัญหาเรื่องนี้ผมก็ไม่เข้าใจเขานะ ถามแล้วถามอีกอธิบายแล้วอธิบายอีกตอบแล้วตอบอีก ตอนที่ถามผมครั้งสุดท้าย ความจริงไม่ได้ถามผมหรอกถามนายกแต่ว่านายกมอบให้ผมไปตอบ นะครับ ก็เรื่องเดียวกันนี้แล้วผมอธิบายฟังเขาก็พอใจไปแล้ว แล้วก็มาตั้งคำถามอีกผมก็งงๆผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ หลายเรื่องที่มันผ่านมือเราไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือจะเดินหน้าแก้ปัญหาอย่างไง ต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่มันยังไม่ผ่าน เราก็แก้อีกแบบ ประเด็นที่เขาถามเนี่ย ก็คือว่า เมื่อปี 2565 มีการ ให้เอกชน เข้ามาทำผลิตไฟฟ้า ด้วยพลังงานหมุนเวียน คำว่าพลังงานหมุนเวียนเนี่ย มันมีหลายอย่าง หมุนเวียนแปลว่าอะไรแปลว่าใช้แล้วไม่มีวันหมดไง น้ำมันใช้แล้วก็หมดฟอสซิลที่มันเป็นน้ำมันวันหนึ่งมันหมดโลก ใช่ไหมแสงแดดมันจะหมดไปพร้อมกับโลกโลกแตกเมื่อไหร่ก็ไม่มีแดด เพราะฉะนั้น เราใช้แสงแดดมันไม่มีวันหมด น้ำไม่มีวันหมด ลมไม่มีวันหมดขยะไม่มีวันหมดเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าพลังงานหมุนเวียน นะ ทีนี้ความต้องการเรื่องพวกนี้ เขาก็บอกว่าไอ้พลังงานหมุนเวียนเนี่ย มันจะ ไม่ปล่อยมลภาวะคาร์บอน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการให้มีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้น ก็เลยมีการ รับซื้อ พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนให้เอกชนเข้ามาผลิต เมื่อปี 2565 ที่ 5,200 เมกะวัตต์ ใน 5,200 เมกะวัตต์เนี่ย แบ่งเป็นพลังงานหมุนเวียน2ประเภท คือพลังงานลมกับพลังงานแสงแดด โดยที่ผม กำลังสอบถามการไฟฟ้าเมื่อวานก็ยังตอบผมไม่ได้ เขามีเงื่อนไขมาให้เซ็นสัญญาตอนนั้นว่า ให้เซ็นสัญญาภายใน2ปี นะครับภายใน2ปี นับแต่วันที่ประกาศผลในทำนองนี้นะครับ หรือภายใน10วันนับแต่วันที่เอกชนเนี่ยส่งเอกสารครบ อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นวันนี้เอกสารต่างๆที่ต้องใช้ในการทำสัญญาหรือในการทำกิจการ ที่กำหนด ไว้ให้เอกชนที่เป็นคนชนะ ประกวดราคาเนี่ย ส่งมาถ้าเขาส่งวันนี้ภายใน10วันต้องเซ็นสัญญา แต่ไม่เกิน2 ปี นึกออกไหมครับ ถ้าหากว่าภายใน2 ปียังไม่ส่งก็เลิก แต่ถ้าภายใน2 ปีเขาส่งก็ต้องเซ็นภายใน10 วัน เงื่อนไขเป็นอย่างนี้ นะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ทางกกพ.อีก เป็นคนประกวดราคา ประกาศผลมาเรียบร้อยว่ามีใครได้ใครไม่ได้ก็แล้วแต่ ก็มีส่วนที่ คนที่ไม่ได้ไม่พอใจก็ไปฟ้องศาลปกครอง ว่ามีปัญหา พอไปฟ้องศาลปกครองว่ามีปัญหาก็เลยเป็นเหตุที่เซ็นสัญญาไม่ได้ นะครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่65 66เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การเซ็นสัญญาถูกชะลอไป ปรากฏว่าต่อมาศาลปกครองสูงสุด มีคำวินิจฉัยยกฟ้อง พูดง่ายคือว่าบอกว่าไม่มีปัญหาให้ไปเซ็นสัญญาได้ เมื่อศาลมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วว่าให้ไปเซ็นสัญญาได้กฟผ.ก็ไม่รู้จะเอาเหตุอะไรไม่เซ็น นะครับ นี่คือความเป็นมา คือการจะเซ็นไม่เซ็นเนี่ย มันต้องมีเหตุที่คุณจะไม่เซ็น ไม่ใช่เราคิดของเราว่ามันผิดมันถูก ทีนี้ฝ่ายค้านเขาก็พยายามอธิบายว่าราคาเนี่ยมันแพง ทางฝั่งพวกผมวันนี้ก็พยายามหาข้อมูล ว่าความเป็นมาของไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นมาอย่างไงแพงหรือถูก ที่ฝ่ายค้านเขาโต้แย้งจริงหรือเปล่า ทางฝั่งที่เขากกพเนี่ยแหละกับไอ้กฟผหรือใครที่เกี่ยวข้องเขาก็บอกว่า ไอ้หน่วยงานที่คำนวณมาแล้วนะ ทางจุฬาบ้างใครบ้างหน่วยงานนู่นนี่นั่นอะไรเขาก็บอกผม เขาคำนวณแล้วราคาเนี่ยเหมาะสม แล้วเราจะแย้งยังไง นอกจากต้องตรวจสอบ ถูกไหมครับ และไม่มีเหตุผลที่จะไปบอกเลิกสัญญา เพราะฉะนั้น ด้วยเหตุเนี้ย ทางกฟผ.ก็เลยเซ็นสัญญาไปแล้ว80 กว่า สัญญา นะ เหลืออยู่ประมาณ16หรือ19สัญญา ที่จะต้องทยอยเซ็นตามเงื่อนไข ไอ้วันที่18 19ที่เขาว่าเนี่ยก็คือเงื่อนไขในสัญญา ที่กฟผ.จะต้องเซ็นภายใน2 ปี ก็กำหนด วันที่18เมื่อวันศุกร์ที่ผ่าน โดยที่1ไม่มีเหตุทางศาลแล้วว่าไม่ให้เซ็น2ยังไม่มีอะไรเป็นข้อพิสูจน์ตัวนั้นว่าแพงหรือถูกที่เขาว่าแต่ไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ทำนะแต่ณวันนั้นก่อน เมื่อมันไม่มีเหตุอะไรเลยแล้วการเซ็นสัญญาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐมนตรี ไม่ได้เกี่ยวกับ รัฐบาลนะมันเป็นเรื่องของคนที่เขาประกวดราคากันแล้วซื้อได้ เมื่อเรายังไม่มีเหตุตรงนี้ เราก็ไม่มีเหตุจะไปห้ามไม่ให้เขาเซ็นสัญญา แต่ สิ่งที่ทำคืออะไรครับ สิ่งที่ทำก็คือว่าเราก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปนะ วันนี้ ยังไม่ได้ตรวจสอบแต่มันมีเงื่อนเวลาที่คุณต้องเซ็นถ้าคุณไม่เซ็นคุณมีปัญหาเนี่ย เพราะฉะนั้น ให้คุณใส่ในสัญญา ว่าถ้าเมื่อไหร่ตรวจสอบพบความผิดปกติหรือผิดกฎหมายบอกเลิกสัญญาได้ทันที อันนี้คือสิ่งที่เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในส่วนนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อวันที่18ที่ผ่านมาเขาต้องเซ็น3สัญญาซึ่งเป็นระบบโซล่า เขาก็ได้ใส่เงื่อนไขนี้ไปแล้ว ที่บอกว่าจะผูกพัน25ปีมันก็ไม่มีแล้วเพราะเมื่อไหร่ถ้าตรวจพบว่าผิดต้องบอกเลิกได้ทันที เห็นไหมครับ อันนี้คือการแก้ปัญหาในส่วนอีกส่วนหนึ่งคือ 2,100 เมกะวัตต์ หลังจากหมดไปเรื่อง 5,200 เนี่ย พอมาปี 66 ก่อนที่ผมจะมาเป็นรัฐบาลนะก่อนที่ผมจะมาเป็นรัฐมนตรีนะ ปี 66 ก็ไปประกวดราคาเสนอราคาซื้ออีก 2,100 เมกะวัตต์ ไอ้ 2,100 เมกะวัตต์เนี่ย ที่ ผม เริ่มเห็นปัญหา ผมก็ดำเนินการ 2,100 เมกะวัตต์ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเลยแม้แต่ฉบับเดียว เห็นไหมไอ้กรณีที่เขาพูดอยู่เนี่ยมันเซ็นไปแล้ว80กว่าสัญญา เหลืออีก10กว่าสัญญาแล้วคุณจะเอาเหตุอะไร นึกออกไหมครับศาลประเด็นที่ศาลก็จบไปแล้ว แต่เราก็แก้ปัญหาโดยบอกว่าให้ใส่เพิ่มเติมไปในสัญญาว่าถ้าพบ ความผิด บอกเลิกได้ทันที เห็นไหม ซึ่ง อันนี้ ผมได้ตอบชี้แจงไปแล้ว เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ยังพูดด้วยซ้ำไปว่าขอบคุณในส่วนนี้เข้าไปอ้าวแล้วมาถามทำไมอีกผมก็ไม่เข้าใจเขา ไปดูก็ได้ไปหาคลิปที่ผมตอบในสภาก่อนปิดสมัยประชุมถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณวันที่10หรือ11 เมษายน ตอบแล้วเรื่องนี้เขาก็ตอบเข้าใจแล้ว แล้วมา พูดเรื่องนี้อีก เราบอกแล้วว่าเราใส่เงื่อนไขนี้เข้าไป นะครับ ทีนี้ไอ้2001เนี่ยเขาก็บอกทำไมที่2001เนี่ยไปสั่งเบรกได้ ก็มันไม่เหมือนกัน2001ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมีข้อมูลและทางท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคปช.อนุมัติให้ตั้งกรรมการสอบ เราก็เลยตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงอยู่ตรงนี้มันก็เลยมีเหตุว่าถ้าอย่างนั้นให้สอบเสร็จก่อนไอ้2001นี้หยุดชั่วคราว แค่นี้ครับ ผมพูดขนาดท่านไม่ได้อยู่กับผมมาตลอดเนี่ยผมพูดแค่นี้ท่านเข้าใจไหมเนี่ย แล้วก็ถามแล้วถามอีกอธิบายแล้วอธิบายอีก ผมถึงบอกไงแบบที่ผมพูดเมื่อกี้ ถ้าเขาตั้งใจ จะมองในทางลบอธิบายไปก็เป็นอย่างเงี้ยถึงได้บอกอย่าไปยุ่งเลยตบมือข้างเดียวอย่าให้ดัง นะ ข้อเท็จจริงเป็นเท่านี้ครับไม่มีอะไร นะผมถึงบอกไงว่าการทำงานมันไม่ใช่ทำได้อย่างใจของผม มันมีเงื่อนไขหลายอย่าง แล้วทุกอย่างในฐานะทางรัฐบาล ถึงแม้ผมจะเป็นนักกฎหมายผมรู้อยู่แล้วกฎหมายเป็นยังไงแต่ในฐานะการทำงานในระบบ ผมก็ต้องถามความเห็นกฤษฎีกา ผมจะทำทุกอย่างตามที่ผมคิดเนี่ยไม่ได้ ผมก็ต้องเพราะผมบอกไงว่าในการบริหารประเทศเนี่ยมันมีคนที่เกี่ยวข้อง หลายหน่วยงาน เราก็ต้องถามความเห็นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกฎหมายก็ต้องถามกฤษฎีกา ในส่วนของ 2,100 เมกะวัตต์เนี่ยกฤษฎีกาเขามีความเห็นตรงกันคำว่าตรงกันหมายความว่าไงครับทางเลขาธิการกฤษฎีกา และผู้แทนสำนักงานกฤษฎีกาที่อยู่ในคณะกรรมการกกจ.เห็นตรงกันว่าสามารถชะลอการเซ็นสัญญา 2,100 เมกะวัตต์ได้ โดยเป็นมติอย่างนี้ ส่วนใน 5,200 ที่พูดอยู่เนี่ยเขามีความเห็นว่าชะลอไม่ได้ เพราะเงื่อนไขปัจจัยที่ผมอธิบายต่างกัน นะครับ เมื่อต่างกัน ก็ไม่สามารถจะบอกว่ามันเหมือนกันได้ และในส่วนของ 5,000 กว่าเนี่ยก็คือเซ็นสัญญาไปแล้ว 80 กว่าสัญญา เหลืออยู่ตรงนี้ คุณจะไปอธิบายว่าไอ้ตรงนู้นเซ็นตรงนี้ไม่เซ็นด้วยเหตุอะไร เขาก็เลยบอกว่าให้ใช้วิธีอย่างที่ผมบอก ใส่ไปในเงื่อนไขว่า ถ้ามีปัญหาบอกเลิกสัญญาได้ และหลังจากนี้ ก็อาจจะต้องมีการตั้งกรรมการมาตรวจสอบ ประเด็นต่างๆว่าจริงหรือไม่แค่ไหน ที่รัฐบาลเห็นเองก็ดีหรือที่ฝ่ายค้านนำเสนอก็ดีมาตรวจสอบและถ้าพบก็จะไปเข้าเงื่อนไขที่บอก โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเบรกไปชะลอ อันนี้ก็คือความเห็นของกฤษฎีกาทั้งในส่วนของสำนักงานและผู้แทนที่อยู่ในกรรมการ เมื่อเขามีความเห็นอย่างนี้ เราทำไปเดินหน้าไป ในขณะที่คนที่นั่งอยู่ด้วยกันเขาไม่เห็นด้วย มันจะทำได้ยังไงครับ นะ มันไม่ใช่ บางประเทศที่ผู้นำ นึกจะขึ้นกับสีก็ขึ้นได้หมดอ่ะใช่ไหมมันไม่ใช่อ่ะ มันต้องฟังหลายคนถึงแม้ ท่านจะเป็นท่านนายกจะเป็นนายก ท่านก็ต้องฟังคนอื่น ผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานผมก็ต้องฟังคนอื่น แล้วก็มาชั่งน้ำหนัก ฟังกันด้วยเหตุด้วยผล ถ้าเหตุผลเราสู้ก็ไม่ได้เราก็ต้องถอย ถ้าเหตุผลเราสู้ได้เราก็เดินหน้าต่อ ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่เอาตัวเราเป็นที่ตั้ง มันต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลการบริหารประเทศอย่าว่าบริหารประเทศเลยบริหารกิจการก็ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ฟังกันมันก็บริหารไม่ได้ ก็จริงๆแล้วทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจพูดแล้วเข้าใจกันไปแล้วจบไปแล้วเอามาพูดอีกทำไม ก็ผมถึงบอกไงครับว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมเดินหน้าเอาเวลาของเรา ไปทำอะไรที่เกิดประโยชน์ดีกว่า